ปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมค่ะ
เออแล้วทำไมยังมีมาอีก ชอบเหรอหรือยังไง
ก็หนูถามอาจารย์แล้วอาจารย์บอกว่าตามใจค่ะ
เออ
หนูก็เลยใส่มาค่ะ
คือพูดประชด ที่คำนำอ่ะ คุณก็ไปอีกแบบหนึ่งอ่ะคุณเปิดดูดิเอกสารคุณ หน้ากอ คือเหตุผลเพราะอะไรรุ่นสองเนี่ยผมจะแนะนำพยายามให้มันกระชับ ผมก็อธิบายคุณฟังแล้วนะ ก็แนะนำว่าให้เขียนชื่ออย่างกระชับไม่จำเป็นต้องเขียนเยินเยอะ ใช่ไหมผมอธิบายคุณแล้วเนี่ยมันนั่นแล้วเนี่ย ใช่ไหม เออแต่คุณก็ยังโผล่มาอีก คุณตัดคำว่าการวิจัย ปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมเพื่อตรงนั้นออกแต่นะ เหลือแต่คำว่าพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียน ในเติมข้อในด้วยนะเพราะเดี๋ยวภาษาอังกฤษคุณต้องมีคำว่า in อยู่ด้วย กว่าที่จะมีคำข้างบนอยู่ไหม กระชับกว่าหรือเปล่าหรือยังไงหรือคุณยังชอบอยู่แล้วตอนนั้นอยู่ อ้าวตอบมาดิ เอาตามความไม่เอาตามใจชอบของคุณ ผมเพียงแต่มา question เท่านั้นเองอ่ะนะ
อาจารย์คะหนูจะทำตามที่อาจารย์แนะนำค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อาจารย์เดี๋ยวผมโทษนิด มันไอพอพูดถึงกระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียน เพื่อพัฒนาความคิดสร้างสรรค์หรืออะไร พอมันเพื่อแล้วไปต่อด้วยความคิดสร้างสรรค์เลย
ก็ อาจารย์พิจารณาแล้วก็ ข้อเสนอแนะหนูจะรับไป ปรับปรุงค่ะ
เรามองว่าเราไอกระบวนการ ที่จะไปพัฒนาใช่ไหมกระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาการคิดสร้างสรรค์
Process อะไรที่มันเป็นผลนะ
เออ
คือถ้าดูตรงนี้คุณต้องการไปพัฒนากระบวนการใช่ไหม นะมันไม่ใช่ว่าตามคำแนะนำแล้วหนูนะ คือต้องมีเหตุผลว่าทำไมเป็นแบบนี้ทำไมพัฒนากระบวนการเรียนรู้ จริงๆแล้วหนูพัฒนาตัวไหน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้หรือพัฒนาความคิดสร้างสรรค์